ครับต่อไปเราจะมา ทำการตรวจสอบความถูกต้องของ การจำแนกที่ดินที่เราได้จำแนกไว้นะครับ ก็อย่างแรกเราต้องทำการแปลงข้อมูล raster ของเราเนี่ยอันนี้นะครับ เป็นข้อมูลเวกเตอร์ก่อนให้ไปที่ Arc Toolbox ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Convert to นะครับ แล้วก็ไปที่ From raster แล้วก็ raster to polygon นะครับ ก็กดเข้าไป โอเค จากนั้นก็เอาไฟล์ของเรา ของผมจะเป็นจำแนกที่ดินตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อย ผมได้ตั้งชื่อแล้วเป็นทดสอบความถูกต้องตรงนี้ ก็จากนั้นกดโอเค แล้วก็จะได้ข้อมูล raster ออกมาแบบนี้ โอเคครับ จากนั้นก็ไปที่ geoprocessing นะครับผม แล้วก็ไป resolve นะครับ จากนั้นก็เอา input ไฟล์ raster ของเราเข้ามา ตรงนี้ให้เลือกเป็น grid code นะครับผม แล้วก็ ตั้งชื่อ ผมก็ให้มันตั้งชื่อตรงนี้ก็ ตั้งชื่อมาเป็น โซฟนะครับ ก็กดเซฟเลย โอเค จากนั้นก็กดโอเคครับ ก็รอมัน ตรงนี้มันจะประมวลผลให้เรา โอเค เรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ สองตัวนี้ต่างกันโดยที่เดี๋ยวผมจะเปิด attribute ให้ดูนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลของเราก็มันจะเป็น polygon 1 2 3 4 5 7 เรียงไปแบบนี้เลย มันยังไม่ทำการจำแนกให้เรานะครับ ส่วนข้อมูลที่ resolve แล้วนะครับ เรามาดู ก็จะทำการจำแนกเป็น polygon ให้เราเลย ก็เลข1ของผมนี่ก็จะเป็น พื้นที่แหล่งน้ำนะครับ ไล่ไปนะฮะ โอเค ต่อไปเราก็ ทำการสุ่มตัวอย่างครับ ด้วย create random point นะครับผม ก็ไปที่ Arc Toolbox นะครับ แล้วก็ไปที่ Data Management นะครับ Data Management ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Feature Class ตรงนี้ แล้วก็กด ครับจากนั้นเราก็ไปที่ create random point นะครับ เพื่อทำการสร้างกลุ่มตัวอย่างขึ้นมา ก็ไปที่ ผมจะหาตรงนี้นะครับ คือผมหาตรงนี้แล้วไม่เจอ ไม่รู้ไม่ทราบว่ามันไปไหน ผมก็เลยพิมพ์หาไปเลย โอเค แล้วก็ตั้งชื่อครับ นี่เป็น ทดสอบความถูกต้องกัน โอเค ตรงนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลย รอมันสร้างแป๊บสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค มันก็จะสร้างจุด เขาเรียกว่าจุดตัวอย่างความถูกต้องนะครับ เราลองไปดู attribute กันเลย โอเค มันก็สร้างทั้งหมด จุดละนะครับ 100 จุด ถ้าใครไม่อยากได้จุดจำนวนมากๆแบบนี้เราก็ สามารถเปลี่ยนเป็น 20 จุดก็ได้ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกันเลย ผมว่ามันมากเกินไปนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ ที่อยู่ไปก่อน ก็นี้ ให้มาปรับตรงนี้นะครับผมเป็นจุดละ20กันจะได้น้อยหน่อย ก็กดโอเค มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ผมเอานี้ออกไป เปิด attribute ดู โอเค มันก็จะขึ้นมา พื้นที่ เมือง 20 จุด เป็นจุดตรวจสอบความถูกต้องนะครับ พื้นที่ป่าอะไรอย่างนี้ อย่างละ พื้นที่ละ 20 จุด โอเค จากนั้นเดี๋ยวเรา ก็ ทำการ จากนั้นไปที่ เปิด table ของจุดความถูกต้องนะครับ แล้วก็ <coughs> กดตรงนี้ครับ แล้วก็กด add field ครับ ตั้งชื่อว่า ตรงนี้ เป็น 1 โอเค แล้วกดโอเคครับ จากนั้นให้ทำการเปลี่ยน ค่าของจุดถ้าจุดไหนที่ เดี๋ยวเราลองดูเลย ผมลองกดซูมเข้าไป บริเวณตรงนี้ มันจะเป็นเมืองของผมหมายเลข1จะเป็นเมืองนะครับผม ตรงนี้ ต้องดูจาก CID นะครับ ถ้าจุดไหนที่ไม่ตรงเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ก็ให้เราทำการตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนพื้นที่เปิดโล่งนะครับผมพื้นที่เปิดโล่งผมจะเป็น หมายเลข4นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนโดยเราจะทำการเปลี่ยนโดยกดไปที่ editor นะครับ แล้วก็ start editor นะครับผม โอเค แล้วก็ทำการเปลี่ยน อันนี้เป็น1แล้วก็ใส่1เหมือนเดิม อันนี้เป็น นี่ผมเปลี่ยนเป็น4นะครับ แล้วก็ อันนี้เหมือนจะเป็น พื้นที่ป่าไม้นะครับ พื้นที่ป่าไม้ผมเป็น5นะครับ โอเค อันนี้ เป็นเมืองแล้วนะครับผม นี่เป็นเมืองแล้วก็ใส่1ไป โอเค หมายเลข5นี้เป็น มันจะเป็นพื้นที่ป่านะครับก็ใส่5ไป ใส่5หมายเลข6ตรงนี้จะเป็นเมืองแล้วนะครับผม ใส่1ไป หมายเลข7จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับผม โอเคใส่เลข4ไป ตรงนี้เหมือนจะเป็นป่าไม้นะครับผม 5ไป จุดที่9นี้เป็นเมืองแล้วก็ใส่เลข1ไป ที่10เป็นเมืองแล้วก็ใส่เลข1ไป 1ไป ที่เป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับ นี่เป็น ที่เปิดโล่ง ที่เป็นเมืองแล้วครับ จะเป็นพื้นที่ป่าไม้ เป็นป่าไม้ นี่เป็นเมืองแล้วครับ เป็นพื้นที่เปิดโล่ง โอเคต่อไปอันนี้แม่น้ำผมก็เป็น แหล่งน้ำแล้วนะครับก็ใส่เลข2ไป นี่เป็นแหล่งน้ำ ตรงนี้หมายเลข3จะเป็นพื้นที่ทางการเกษตรครับ ถ้าเป็นแล้วก็ 3ไป อันนี้เป็น ก็ทำจนกว่าจะครบทุกคลาสเลยนะครับ ไล่ไปให้หมดครับ ต่อไปเมื่อเราทำครบ 100 จุดแล้วนะครับ ก็ให้ไปกด Stop Editor นะครับผม เราต้องเซฟก่อน โอเค จากนั้นก็ไปกด Select by Attribute นะครับผม จากนั้นเราจะทำการเดี๋ยวพิมพ์ตามนะครับ ครับ ก็จะเป็นสูตรประมาณนี้นะครับผม ต่อไปให้กด จากนั้นกด apply เลยครับ โอเค มันก็จะขึ้นมา มันค่านี้มันจะขึ้นมาบอกว่าค่าไหนที่มัน มีค่าเท่าเดิมบ้างครับ ก็จะ เรามานับช่องที่เปลี่ยนค่ากันนะครับ ก็มันจะมี 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 8 9 10 11 ตรงนี้ผมทำข้ามไป สักครู่ ถ้าใครทำข้ามไปก็กด Start Editor ใหม่ครับ เข้าไปที่ 7 หมายเลข3เราเป็น พื้นที่ทางการเกษตรหรือเปล่าครับไม่ถูกครับ โอเคครับ ก็เป็นที่ทางการเกษตร เป็น ที่ทางการเกษตรโอเคครบแล้วครับ ก็ทำการกดเซฟ แล้วก็กด stop ครับ แล้วก็เปิด Select by Attribute ใหม่นะครับ ก็กด apply ใหม่ โอเค ก็ค่าที่เราทำการเปลี่ยนค่าไปก็จะมี 2 3 5 7 9 ครับ ก็ 11 12 โอเค ตรงนี้ค่าเหมือนเดิม 12 นะครับ โอเค เพิ่มตรงนี้ไปด้วยนะครับ ก็ add โอเคแล้วลองกด apply ดูครับแล้วมาดูค่าที่ตรงนี้นะครับ <coughs> ค่าที่เหมือนกันนะครับ แบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงของเรามีทั้งหมด 88 ค่าจาก 100 ค่านะครับ เรามาทำการคำนวณดู ก็กดเครื่องคิดเลขขึ้นมา ก็ 88 หาร 100 นะครับ เท่ากับ 0.88 ก็คิดเป็นความถูกต้องทั้งหมด 88% นะครับ จากการตรวจสอบความถูกต้องของเรา